สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2564 ไตรมาสที่ 3-4 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2564 ถึง 30 กันยายน 2564 โดยมีนายอินทนนท์แก้วทอง เป็นครูกศน.ตำบลท่าพุทรา กศน.ตำบลท่าพุทราตั้งอยู่ที่อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลท่าพุทรา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลท่าพุทรา มีนักศึกษาแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ระดับประถมศึกษาจำนวน 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 14 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 29 คน รวมทั้งสิ้น 44 คน งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลท่าพุทราจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน วันที่ 26 มิถุนายน 2564 ณ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ตำบลท่าพุทรา หลักสูตรการทำสลัดโล วันที่ 27 มิถุนายน 2564 ณ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ตำบลท่าพุทรา โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการพิมพ์ผ้าลายใบไม้ จัดณวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 ณ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ตำบลท่าพุทรา หลักสูตรการปลูกพืชสมุนไพรพื้นบ้าน ฟ้าทลายโจร จัดวันที่ 13-20 กันยายน 2564 ณ กศน.ตำบลท่าพุทรา งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การอบรมให้ความรู้เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันที่ 18 มิถุนายน 2564 ณ ศาลาอเนกประสงค์ ตำบลท่าพุทรา หมู่ที่ 3 ตำบลท่าพุทรา งานเฉพาะกิจตามนโยบายเร่งด่วน โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัย สร้างจิตแจ่มใส ร่างกายแข็งแรง ลดภาวะซึมเศร้า จัดณวันที่ 23 มิถุนายน 2564 ณ ศาลาอเนกประสงค์ ตำบลท่าพุทรา หมู่ที่ 3 ตำบลท่าพุทรา การพัฒนาตนเองวันที่ 1-2 และ 7-8 มิถุนายน 2564 โครงการจิตอาสาของสำนักงาน กศน.ประจำปีงบประมาณ 2564 ของสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเตรียมความพร้อมในการติดตั้งระบบ ณ กศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 3-4 กรกฎาคม 2564 เป็นวิทยากรให้ความรู้โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรของกศน.อำเภอทรายทองวัฒนา เพื่อเพิ่มประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal ณ กศน.อำเภอทรายทองวัฒนา วันที่ 12-13 กรกฎาคม 2564 เป็นวิทยากรให้ความรู้โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียน และการเรียนรายบุคคลของสำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง วันที่ 13 กันยายน 2564 เป็นวิทยากรให้ความรู้โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำคลังความรู้ด้านวิชาการ TKP ณ กศน.จังหวัดกำแพงเพชร Best Practice ตามนโยบายรัฐบาล Thailand 4.0 และยุทธศาสตร์สำนักงานกศน.การพัฒนาหลักสูตรกระบวนการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลง และความต้องการของประชาชนชุมชนและสังคม ในรูปแบบที่หลากหลาย ให้กับประชาชนคิดเป็น วิเคราะห์ได้ ตัดสินใจภายใต้ฐานข้อมูลที่ถูกต้องกศน.ตำบลท่าพุทราจึงได้พัฒนาโปรแกรม EDUNFE เป็นตัวช่วยในการเรียนรู้กับครูผู้สอน เพราะนักศึกษามีเวลาพบกลุ่มกับครูผู้สอนน้อยมาก เพียงเทอมละ 18 ครั้ง รวมทั้งนักศึกษามีภาระแต่ละห้วงเวลาที่แตกต่างกันไป จึงอาจจะไม่เข้าใจบทเรียนในห้องเรียน หรือการพบกลุ่มในแต่ละครั้งได้อย่างเต็มที่ กศน.ตำบลท่าพุทราจึงได้จัดทำระบบ eduv4.nfekpp.com โดยระบบจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน 1. ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ 2. ระบบช่วยเหลือครูผู้สอนออนไลน์ ทั้ง 2 ระบบนี้รองรับการใช้งานแบบสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด แบบเรียนออนไลน์ ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้รายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน ผ่านทางระบบประกอบไปด้วย หนังสือเรียน ใบงาน ใบความรู้ คลิปการสอน และแบบทดสอบเก็บคะแนนกลางภาคเรียน ตรวจสอบผลการเรียนออนไลน์ ช่วยให้ผู้เรียนเข้าถึงข้อมูลของผู้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และช่วยในการตรวจผลการเรียนในแต่ละภาคเรียนที่ผ่านมา อีกทั้งยังช่วยตรวจสอบหน่วยกิจกรรมกพช.เพื่อวางแผนก่อนการจบการศึกษา ตารางสอบออนไลน์ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน สามารถวางแผนในการเดินทางมาสอบแต่ละรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนล่วงหน้าได้ ระบบช่วยเหลือครูผู้สอน ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับครูผู้สอนในการตรวจสอบรายชื่อผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนทั้งหมดของตนเองในแต่ละภาคเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังรองรับสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android และ iOS แบบบันทึกคะแนนออนไลน์ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับครูผู้สอนในการพิมพ์แบบบันทึกผลคะแนนแต่ละรายวิชา แก้ปัญหาผู้เรียนตกหล่นในแต่ละรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนในแต่ละภาคเรียน